สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา Welcome to our country home in ยู เอส เอ ช่วงเวลาของฤดูร้อนเราก็จะเห็นก้อนหญ้าแห้งหรือที่เรียกว่าเฮเบล เมื่อเราขับรถไปตามทาง มันเป็นช่วงเวลาของการสะสมอาหารไว้ให้กับบรรดาสัตว์ในฟาร์ม เพราะอีกไม่กี่เดือนก็จะเข้าสู่ฤดูหนาว สีเขียวที่เราเห็นจะกลายเป็นสีขาวของหิมะ และสัตว์ในฟาร์มก็จะได้กินหญ้าแห้งนี้ และในช่วงนี้เองหันไปทางไหนก็จะเห็นดอกของเต้าเชเจ้าเชสนัทหรือเกาลัดออกกันให้เต็มไปหมด อีกไม่นานเราจะได้เก็บลูกเกาลัดกินกัน ดอกลาเวนเดอร์ก็พากันออกดอกกันช่วงนี้แหละ ทำให้บรรดาของผึ้งและแมลงต่างๆ ได้มาดูดกินน้ำหวานกันอย่างมีความสุขและเป็นเวลาที่เราสองคนจะได้พักผ่อนหย่อนใจกันบ้างในวันหยุด เราได้ยินเสียงดังกระหึ่มมาจากป่า คุณลุงบอกไปสิ เราไปชมกัน เราก็เลยเอารถ เอ ที วี ขี่ออกมา เพื่อไปทะลุด้านหลังป่าที่เราเคยไป เราขี่รถ เอ ที วี ของเราผ่านไปยังตามทุ่งก่อนที่จะถึงป่า ซึ่งเป็นทุ่งสีเขียว ชาวฟาร์มเพิ่งจะมาทำก้อนหญ้าแห้งหรือ hay bale จากที่นี่ ตอนนี้เมื่อได้ฝน ต้นหญ้าก็พากันเขียวชอุ่มขึ้นมาอีกครั้ง ในหนึ่งปีชาวฟาร์มน่าจะตัด hay bale หญ้าไปทำก้อนหญ้าแห้งได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ดูบัตเตอร์คัพสิ ออกดอกสีเหลืองกันตามทาง สวยงามมากเราลัดเลาะผ่านป่าไผ่ที่เคยมาหักยอดอ่อนๆของมัน แล้วก็เข้าไปในป่า เราผ่านไปตามทางที่เรียกว่าเทรล เป็นทางที่เหมาะกับการใช้รถ เอ ที วี เราต้องขี่รถด้วยความระมัดระวัง ด้านซ้ายมองลงไปสิ ลึกเหมือนเหว หลายร้อยเมตรทีเดียว ส่วนด้านขวาเป็นป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้และเป็นเนินสูงขึ้นไปป่าช่วงนี้เขียวชอุ่ม ความเขียวชอุ่มทำให้สัตว์ต่างๆ ได้มียอดไม้ใบไม้กินกันอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่อีกไม่นานนัก ป่าแห่งนี้ก็จะมีใบไม้ที่เปลี่ยนสีและร่วงหล่น ยามที่ใบไม้เปลี่ยนสี ป่าแห่งนี้จะสวยมาก ต้นไม้ต่างๆผลัดสีกันไม่ว่าจะเป็นสีส้ม สีแดง สีเหลือง เต็มป่าไปหมด เมื่อผลัดใบสีสวยต่างๆไม่นาน ใบไม้ก็จะพากันร่วง ต้นไม้ในป่าแห่งนี้จะเหลือแต่ต้น มองทะลุไปได้ไกลแสนไกล เหล่าใบไม้ก็จะหล่นลงทับถมกันอยู่ในป่าแห่งนี้ หมุนเวียนกันไป ชั่วปี ชั่วปีในวงล้อมของเชือกสีๆนั่นแหละ คือแหล่งที่มาของเสียงที่เราได้ยิน เราจะข้ามผ่านไป ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูง จอดรถ ฟังเสียง มองซ้าย มองขวา ก่อนที่จะข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งเราพากันขี่รถมาไม่ไกลนัก ก็มาทะลุยังอีกด้านหนึ่งของป่า สิ่งที่เราเห็นก็คือการกั้นเชือกสำหรับบรรดามอเตอร์ไซค์วิบากที่จะมาวิ่งกัน ที่แห่งนี้เหมาะมากสำหรับการแข่งมอเตอร์ไซค์วิบากในป่า เพราะฉะนั้นขณะที่เราขับมาเราจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะไม่โดนมอเตอร์ไซค์ที่กำลังแข่งชนเอา และเพื่อความปลอดภัย เราจอดรถของเราไว้ข้างป่า จึงเดินขึ้นไปยังเนินด้านบน ก็พบว่ากำลังมีกลุ่มมอเตอร์ไซค์กลุ่มหนึ่ง กำลังขับขี่แข่งกันอยู่ในป่า เขาเรียกว่าแข่งมอเตอร์ไซค์วิบาก ซึ่งวันนี้รอบนี้เป็นการแข่งขันเข้าไปยังในป่าตามเส้นทางที่จัดไว้นี่เลยค่ะ ชีวิตของคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่นี่ หากพวกเขาชอบในการแข่งขัน เขาจะได้มีโอกาสแบบนี้ ชอบในการขับมอเตอร์ไซค์แบบน่ากลัวและรวดเร็ว ก็จะเข้ามาอยู่กันในสนามแข่งขัน ที่นี่เราไม่เคยได้เห็นมอเตอร์ไซค์ที่แข่งกันอยู่บนถนนที่มีรถวิ่งกันอย่างมากมายดอกไม้ป่าเล็กๆสีขาวพากันออกดอกสะพรั่งอยู่ตามชายป่า ดูแล้วแสนจะมีความสุขและตรงนี้ก็คืออีกช่วงหนึ่งที่เมื่อขับเข้าไปเมื่อขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปด้านใน ก็จะวนออกมาด้านนี้ วนไปวนมาโค้งไปโค้งมา เมื่อเวลาที่เราขี่รถ เอ ที วี เข้าไป จะต้องระมัดระวังอย่างยิ่งหวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขและเพลิดเพลิน และได้รับทราบการใช้ชีวิตของเราในชนบทแห่งนี้ สองคนตายายที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ ใกล้ๆกับฟาร์ม ที่เราเรียกกันว่าชนบท แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่แวะเข้ามาเที่ยวป่าด้วยกัน